เห็ดมันก็ เริ่มเศร้าออกแล้วล่ะพี่น้อง เนาะ โอ้พุ่นค่ะพี่น้อง เห็นแล้วเห็นแล้วพี่น้องเห็นแล้วเห็นแล้วดอกหนึ่ง พุ่นค่ะ พี่น้องเห็นบ่ เห็ดมันก็เริ่ม วายไปหมดแล้วล่ะค่ะเดี๋ยวนี้ ก็มีบ้าง นิดๆน้อยๆเนาะพี่น้อง เพิ่งๆหลายมื้อพุ่นค่ะจังเห็น ดอกหนึ่งเนาะ บ่ค่อยมีหรอกค่ะเห็ดเดียว หอมค่ะหอมชนิดนี้ พี่น้องก็สิ ถามเนาะ หาแต่เห็ดบ่เบื่อบ่นะคะเนาะ บ่เบื่อได้ค่ะ ยำกึดกึด แซ่บค่ะเห็ดเนาะ ของแซ่บอยู่กับคนมักคนมาเนาะไปค่ะไปหาดอกไม้ ช่วงนี้ก็ อู้นะคะดอกหนึ่ง ช่วงนี้ก็บ่ค่อยมีเด้อค่ะอึดแห้งเห็ดเนาะ แกงนี่ยำกึดๆได้พี่น้อง บางท่านก็สิ บ่เคยกินเนาะก็สิว่ารสชาติเป็นจั่งใดเวลาเราแกงแล้วมันสิส้มๆค่ะ เห็ดอันนี้ อู้ดอกงามอยู่เด้พี่น้อง ดอกงามค่ะ แต่ช่วงนี้ มันเริ่มสิเบิดค่ะ เริ่มบ่ค่อยออกเนาะ เห็นก็ออนซอนคือเก่าค่ะ หาไปตื่มหมู่มันพี่น้อง มันสิได้แกงบ่จ๊ะวะ ไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ ไปเรื่อยๆรถไข่โอ่งพุ่นน่ะ พุ่นค่ะดอกหนึ่ง พุ่นอยู่ในไหนพุ่น ตั้งกล้องไว้นี่แล้วเนาะพี่น้อง พี่น้องเห็นบ่ โอ้สองดอกคุณพี่น้องโอ้สามดอกโอ้สี่ดอกโอ้ พี่น้องเด้อ จะเสียดายอัน หอยกินเบิด อยู่นำกันสี่ดอก แต่เสียดายเนาะหอยมาลอยกินก่อน เดี๋ยว ตัดเสียบหน่อยก่อนพี่น้อง แกงยำกึดกึด แกงใส่ปลากระแซ่บไปอีกแบบหนึ่งเลยค่ะนี่ งามคักจ้ะ เบิดด้วยยัง จะเสียดายหอยกินก่อนเนาะพี่น้อง มีอีกบ่ หายากเติบอยู่เด้อค่ะนี่ ไปต่อพี่น้อง สิพ้อบ่ สิพ้ออีกบ่เนาะ ต่อค่ะ โอ้ย นี่พี่น้อง <laughs> อยู่แปนๆ ซะได้ ข่อยจังบ่เห็น เอ้า ข่อยย่างกายเด้อพี่น้องหั่นนี่ เออ สายตาคนเฮาก็ได้เนาะ อุ้ย ดอกนี้ที่งามแฮงพี่น้อง ดอกนี้ที่ค่ะงามค่ะ เอ้า ข่อยบ่เห็นได้พี่น้องหั่นนี่ ข่อยย่างกาย <laughs> พี่น้อง หอม เป็นอาการเสพติดบ่เนาะ มักหอมเห็ด โอ้ย พุ่นน่ะค่ะ ได้สิพอแกงละพี่น้อง ต่อ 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 อีก มีบ่ เอ้า เดี๋ยวขอหาไปทางไหนกันเด้อพี่น้อง หมดแล้วบ่เนาะ ไปค่ะ ไปเรื่อยๆ เนาะ ไปเรื่อยๆ หาไปหามาก็สิได้แกงอยู่ ไปหามาก็สิได้แกงอยู่